สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังนำโชค family นะคะ นี่ก็เป็นผลไม้จากคุณพี่อเล็กจากปทุมนะคะ พ่อควานค่ะ เดี๋ยวตามพ่อควานไปเลยนะคะ เอาไปให้นำโชคนะคะ ขอบคุณคุณพี่อเล็กจากปทุมนะคะ แล้วก็ควานเขียวค่ะ ที่ได้มอบผลไม้หวานๆให้นำโชคนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณพี่อเล็กจากปทุม ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณพี่อเล็กนะคะ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บ อย่าจนนะคะ เจริญในหน้าที่การงานค่ะ ขอให้บารมีคชสารนะคะ ครูประกำช้างปกปักรักษานะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ พ่อควานก็ได้นำผลไม้ที่คุณพี่อเล็กให้นะคะ กล้วยหวานๆนะคะ อ้อยหวานๆค่ะ ให้น้องได้ทานนะคะ นี่นะคะน้องนำโชคนะคะ อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ น้องเพิ่งเต็มอายุ สิบแปด ปีเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ น้องก็ทับมา เก้า เดือนแล้วนะคะ น้องทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ขอบคุณจ้าเสียงดังๆหน่อยค่ะ
จานนะโลกแล้ว
ขอบคุณพี่อเล็กนะคะ จ้าเสียงดังมากเลยค่ะ กล้วยหวานๆนะคะ นี่นะคะนำโชคนะคะ ฉายาของน้องคือแม่หญิงนำโชคค่ะ
เอาไว้
ขอบคุณคุณพี่อเล็กมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องนำโชคนะคะ แม่ควานก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจนะคะ ที่คุณพี่เมตตาน้องนำโชคนะคะ น้องได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ กล้วยหวานๆนะคะ อ้อยหวานๆค่ะ ได้บำรุงช้างนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่อเล็กและควานเขียวมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆค่ะ น้องทานกล้วยนะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่อเล็กจากปทุมนะคะ แล้วก็ควานเขียวนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้น้องนำโชคค่ะ นี่นะคะ น้องก็อ้วนขึ้นนะคะ ทับมาแล้วเก้าเดือนค่ะ เต้านมก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ขอบคุณคุณพี่อเล็กมากๆค่ะ ที่ให้น้องได้ทานกล้วยหวานๆนะคะ บำรุงนะคะ ขอบคุณจ้าเสียงดังๆหน่อย
ขอบคุณจ้าหน่อย
เต็มปากเลยนะคะ หอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ คุณพี่อเล็กค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ที่เมตตานำโชคนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ครูประกำช้างปกปักรักษานะคะ บารมีคชสารค่ะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอขอบคุณคุณพี่อเล็กจากปทุมนะคะ แล้วก็ควานเขียวที่เป็นสะพานบุญให้น้องนำโชคนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ